พาดูลูกไม้ อันนี้คือลูกไม้พร้อมเม็ดทั้งหมดนะกำลังผ่ารอทำจำนวนอยู่จ้ะกำลังรอทำจำนวนผ่าอยู่ อีนี้ส่วนเจ้ากอล์ฟนะจ๊ะส่วนลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟหลังซอยตะหลังจ้ะ ดูความสวยของไม้นะ ดูแต่ละต้น เห็นแล้วเข็ดฟันเลยดูสีสวยนะ เห็นไหมเก็บหญ้าให้เขานะจ๊ะไม่ได้ไปจับใบไม้นะเก็บหญ้าให้เขาจ้ะ หวัดดีจ้า แอบถ่ายลูกไม้เขาเจ้าของไม่อยู่ โอ้โหสีเนาะ นี่จ้ะ ยายพินไม่ได้ซื้อไปหรอกนะเพราะว่าแพงจ้ะอันเนี้ยราคามันก็ถามว่าราคามันแพงแพงยังไงแพงถ้าเกิดคนมีฝีมืออะซื้อไปทำจำนวนนะกำไรเกินคุ้มจ้ะ แต่นี้ยายพินยังผ่าไม่เก่งจ้ะยายพินผ่าแล้วมันเสียเยอะกันดีจ้ะก็เลยไม่กล้าซื้อ ถามว่าสวยไหมสวยมากจ้ะ เห็นไหม โอ้โห นี่จ้ะ และนี่เดี๋ยวยายพินพาไปดูราชาวดีนะจ๊ะ อันนี้คือลูกไม้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพาไปดูราชาวดีอีกต้น ใครบอกราชาวดีต้นละแพงๆเป็นหมื่นถามว่าเป็นหมื่นคุ้มไหมถ้าเราซื้อไปอ่ะ คุ้มจ้ะ ราคาราชาวดีต้นละเป็นหมื่นคุ้มไหมคุ้มซื้อไปซื้อต้นไม้ราคาเป็นหมื่นคุ้มคุ้มยังไงคุ้มตรงที่ว่าเราไปผ่าได้จ้ะเราไปทำจำนวนได้จ้ะ ไม้แพงเราขายแพงเราซื้อต้นแม่มาแพงเราก็ขายได้แพงจ้ะ และอีนี้ไอ้นี่อะไรนะ สิริมงคลจ้ะ อันนี้ชื่อสิริมงคลนะจ๊ะสวยมากจ้ะ เห็นไหม นี่แหละคือสีสันของลูกไม้แฟนคลับยายพินจ๋า ถ้าใครอยากได้มาดูมาอะไรนะมาได้เลย ยายพินอะโคตรหลงเลยลูกไม้อะ สวยจริงๆ นี่ราชาวดีอยู่นี่ แอบส่องราชาวดีให้ดูนะจ๊ะ นี่จ้ะคำว่าราชาวดีชื่อราชาวดีสวยจริงๆจะเห็นไหม ถ้ามีคนสนใจไปซื้อสามารถนำไปผ่าได้หลายชิ้นนะเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ย ขอบคุณจ้ะ เอา เอาถุงรองหน่อยป่ะ เดี๋ยว นี่จ้ะราชาวดีต้นละสองหมื่น ต้นละสองหมื่นสองหมื่น